ประชากรหมีแพนด้ายักษ์ในจีนนะคะ เพิ่มขึ้นราว 60% ในตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา เกิดขึ้นเพราะเหตุใดต้องไปติดตามจากใน Variety at 5 ค่ะ
ความพยายามในการอนุรักษ์แพนด้ายักษ์และปกป้องถิ่นอาศัยของสัตว์ชนิดนี้ รวมทั้งการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของจีน เพื่อพยายามถอนแพนด้ายักษ์ออกจากรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ทำให้ประชากรแพนด้ายักษ์ในจีนเพิ่มจำนวนขึ้นราว 60% ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยตามศูนย์ขยายพันธุ์แพนด้า ยักษ์ต่างๆมีแพนด้ายักษ์
Look different as well.
จำนวน
There is the brushed ear,
728 ตัว ซึ่งหนึ่งในศูนย์ขยายพันธุ์แพนด้ายักษ์ขนาด
bird-shaped eyeshadow,
ใหญ่อยู่ในเมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
the hood, and the vest also vary in length.
每个熊猫它的
หยางหย่าเหมยคนเลี้ยงแพนด้ายักษ์ที่มีประสบการณ์มานานกว่า
性格都是不一样的。
20 ปีเข้าใจบุคลิกภาพของสัตว์ชนิดนี้เป็นอย่างดี
当时出现的熊猫是它每只熊猫有些是比较喜欢安静，
เธอบอกว่าแพนด้ายักษ์แต่ละตัวมีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคล้ายมนุษย์
有些是比较。
และพวก เขาเริ่ม
This is what they're waiting to see.
ดูแลแพนด้า ยักษ์ทันทีเมื่อถือ กำเนิดขึ้นมา
Pandas eat as much as 40 kilos of bamboo a day,
โดยแพนด้ายักษ์บาง ตัวมีลักษณะ เงียบเฉยและสงบ
so catching her hand
นิ่ง
is not that unusual.
ขณะที่บางตัวก็ขี้เล่น และซุกซน
And while Wawa can't be bothered,
นอกเหนือจากเรื่องบุคลิกภาพแล้ว
for many tourists,
แพนด้ายักษ์ยังมีลักษณะทางกายภาพที่ทำให้พวกมันแตกต่างกัน
seeing her is like seeing the Beatles reunite,
ด้วย
ensuring the next generation of rock stars
โดยบางตัวมีหูที่มีลักษณะ เป็นพุ่มและดวงตาที่มีรูปร่างเหมือนนก
will be out there luring fans over the world.
ความยาวของลักษณะ ขนที่เป็นสีขาวและดำก็แตกต่างกันด้วย
Sean Caleb, CGTN, Chengdu.
ที่ศูนย์วิจัย และขยายพันธุ์แพนด้ายักษ์เฉิงตู
Who doesn't love pandas?
เป็นบ้านของแพนด้ายักษ์กว่า
In many ways, they are as curious as they are cute.
100 ตัว ในจำนวนนี้มี เจ้าแพนด้ายักษ์ที่ชื่อเฮอฮวาหรือฮวาฮวา
And few know more about them than singer Yang Fei.
เป็นตัวที่มีชื่อเสียงและ
She has spent more than 20 years doing a job that some people boast.
เป็นที่ชื่นชอบของ ผู้คนอย่างมากโดยนักท่องเที่ยวยอมที่จะเข้าแถวรอนานหลาย ชั่วโมงเพื่อที่จะได้เห็นเจ้าฮวาฮวา
Wawa can't be bothered. For many tourists, seeing her
แม้เพียง 3 นาทีก็ตาม
is like seeing the Beatles.
激动，而且
นักท่องเที่ยวคนหนึ่งบอกว่าเธอเห็นภาพวิดีโอของแพนด้ายักษ์ตัวนี้ทางโลกออนไลน์มานานแล้วจึงอยากจะมา
就是很早之前在网上看到他的那些视频就很想来，然后来到这儿看到他在吃东西，激动。
ซึ่งเมื่อมาถึงและเห็นเจ้าฮวาฮวากำลังกินไผ่ก็รู้สึกตื่นเต้นยิ่งขึ้น ขณะที่นักท่องเที่ยวอีกคนขับ
Drove 1,000 kilometers from Shaanxi province to Chengdu
รถจากมณฑล สานซีทางตอนเหนือของจีน มายังเมืองเฉิงตู
to see,
เป็นระยะทาง
you guessed it.
1,000 กิโลเมตร เพื่อจะมาดูเจ้าฮวาฮวา ซึ่งเขาบอกว่าคุ้มค่าจริงๆด้านนักวิจัยที่ศูนย์วิจัยและขยายพันธุ์แพนด้ายักษ์เฉิงตูได้เน้นย้ำความสำคัญของการบริหารจัดการประชากรแพนด้ายักษ์เพื่อรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมไว้ และว่าแพนด้ายักษ์ในธรรมชาติขณะนี้มีอยู่ราว 1,800 ตัว ทีมข่าวต่างประเทศเรียบเรียง